ไม่ควรไปตั้งเต็นท์อยู่ตรงกลางแบบนี้ เขาจะเชื่อว่าสองตรงเนี้ย
อืม
แล้วเราไปอยู่ตรงกลางอ่ะมันเป็นประตูมิติผีผ่าน
อืม ได้ที่นอนแล้ว
อ่า
อยู่ในเต็นท์
อ่า
ทำยังไงให้มันนอนหลับอะ มันไม่มีอะไรมาก่อกวนอะ
อ่า โอเค กลางอาณาเขต
<chuckles>
<laughs> ป่าก็ต้องมีแยกว่าป่าที่เรามองเห็นกับป่าลี้ลับ ป่าลึกลับที่เรามองไม่เห็นปึ๊บ อ่า
โอ้โฮ
วงเล่า Exclusive.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับวงเล่า Exclusive กันอีกแล้วนะครับกับผมตำลึง
ครับผม และผมอาจารย์ไผ่
เป็นคนหลังกล้องมาซะนาน
อ่าใช่
เออตอนนี้ก็กลับมาอยู่หน้ากล้องแล้ว วันนี้ก็เหมือนเดิมมาคุยกันเรื่องอาถรรพ์ Exclusive
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ฝากขอบคุณนะฮะ อี พี แล้วเรียกว่าเข้ามาดูกันอย่างล้นหลาม
ล้นหลาม
ล้นหลามมาเลยทีเดียว เปลี่ยนที่ถ่ายใหม่หน่อยนะ ผมชอบ ชอบมันใหญ่เลย สำหรับ อี พี นี้ก็
ขอขอบคุณ Big Nose Shop เหมือนเดิม
วันนี้บรรยากาศแบบเข้าแคมป์เลย
อ่า เข้าแคมป์
แสงสี
อืม
มีตรงมีเต็นท์ เพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเข้าป่า แต่ก่อนอื่น อี พี แล้วนะ มี มีประเด็นด้อมของเรา ด้อมของเรา
<laughs>
หลายคนนะ เข้ามาคอมเมนต์กันทิศทางเดียวเลย
ครับ
จานไผ่บอกอะไร
ครับ
เอาบอกไม่หมด
<laughs>
บอกอะไรก็บอกไม่หมด อี พี แล้วเราพูดถึงเรื่องการสู้กับผี
อ่า
การต่อยผีแล้วอาจารย์ไผ่ก็พูดถึงว่า
ครับ
เนี่ยมันจะมีบุคคลประเภทหนึ่ง
อืม
ที่กลางฝ่ามือเขาจะมีสัญลักษณ์ว่าสัญลักษณ์เนี้ยมันต่อยผีได้ แล้วอาจารย์ไผ่ก็ไม่บอกว่าสัญลักษณ์อะไร แล้วทุกคนก็เม้นสัญลักษณ์อะไรครับ
<laughs>
สัญลักษณ์อะไรครับ สัญลักษณ์อะไรครับ อาจารย์ไผ่ก็ไม่บอก บอกเขาหน่อย ยังไง มันคืออะไรยังไง
ครับ ผมก็ไม่ได้บอกนี่ว่าผมจะบอก <laughs> อี
<chuckles>
พี อี พี นั้นเราแค่ยกตัวอย่างนะ
อือฮึ
เพราะว่าผมกลัวว่าเวลามันจะยืดเยื้อเกิน
อ่ะ
นะ มาตอบข้อสงสัยกัน
ครับ
นะครับว่าไอ้กลางฝ่ามือเราเนี่ยสัญลักษณ์อะไรที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษที่ชาวด้อมเราถามกันมาเยอะมาก กลางฝ่ามือเราก็ได้แยกไปเลยซ้ายขวาหน้าหลัง เนินนู้นเนินนี้พระอาทิตย์อาจารย์อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าบริเวณที่ผมบอกว่าบริเวณกลางฝ่ามือก็คือบริเวณอะไรครับคุณตำลึง
เนินอังคาร
อ่า เนินอังคาร เนินพระอังคารเนี่ยก็คือบริเวณกลางฝ่ามือเราตรงนี้นะครับ
อืมเนินพระอังคาร
เชื่อกันว่าถ้าเนินอังคารเนี่ยบริเวณเนี่ยมีสัญลักษณ์คือ หนึ่ง รูปดอกบัว
อืม
สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม
อือฮึ
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บริเวณกลางฝ่ามือเนี่ย เพราะว่าของแต่ละบุคคลเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางท่านก็ว่าเป็นไม้กางเขนก็ได้ บางคนก็เป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แต่ขอให้อยู่บริเวณกลางฝ่ามือ เขาเชื่อกันว่าจะมีสัมผัสพิเศษ มีพลังพิเศษอะไรบางอย่างนี่ที่สามารถจับต้องต่อยผีได้อะไรได้
อืม
แหลงข้อสงสัย
อืม
โดยประมาณนะครับ ส่วนที่คนบอกว่าใช่อ่ากากบาทกลางฝ่ามือไหมคะ กากบาทกลางฝ่ามือมันอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเชื่อกันว่ามีเซนส์มีอะไรเหมือนกัน แต่ที่ผมพูดว่า
ใช้ต่อยได้
แต่ใช้ต่อยได้ได้คืออยู่บริเวณกลางฝ่ามือตรงเนินพระอังคาร ที่ราบที่ราบเนินพระอังคาร
เออที่ราบเนินอังคาร ก็คือถ้าใครมีก็คิดไว้แล้วคุณต่อยผีได้
ต่อยผีได้จับผีได้นะครับ
อ่า
มีพลังอะไรบางอย่าง จะซ้ายจะขวาก็แล้วแต่ ถ้าให้ดีก็มีสองมือก็ได้
อืม แต่พอตอบจบปุ๊บ
นะครับ
ถ่ายรูปส่งกันมาเต็ม จ ผมมีหรือเปล่า
แล้วถ้าสมมติถ้ามีแต่ผมมองไม่เห็นผีนะผมจะต่อยได้ไหม
ใช้ความรู้สึกเอา
ตาไม่เห็นแต่รู้สึกเอา
ก็เหมือนที่เขาไม่รักเรา เราก็รู้สึกได้
ตัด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 
<laughs>
<laughs> อา ไม่เอาๆอา
อ่าสมมติสมมติ
ๆ
ผมมองไม่เห็นเนี่ย
อืม
อา
แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะต่อยผีหรอก
อา
ผมอารมณ์เสียมา
อา
อา
โอ้วันนี้หงุดหงิดว่ะ
ต่อยอากาศ
ต่อยอากาศ
อา
<chuckles>
ดันไปโดนผี
อา
จะมีอย่างนี้เกิดขึ้นไหม
ผีตัวนั้นก็ต้องซวยจริง ๆ อะ
<chuckles>
ที่ไป ไปร่องรอยจังหวะว่า อาจารย์นิวแบบโกรธเคืองอยู่ อย่างเงี้ย เออ
จังหวะเนี่ย มี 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 เนี่ย มีพลังที่ฝ่ามือ
อา ๆ
มีสัญลักษณ์ที่ฝ่ามือ โกรธ ๆ เหวี่ยง ๆ ไว้ในอากาศอ้าว
อา
โดนเฉย โดนผีเฉย
แต่คือสำคัญว่าเราไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายเขา
ใช่
อันนี้ที่พูดถึงเนี่ยจะ เจตนาว่าเขามาทำอะไรเราก่อนเราถึงตอบโต้เขากลับ
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเขาไม่ได้มีเจตนาจะมาทำอะไรเรา มันก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะที่ผมบอกว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ใจเรา
ไม่เราไม่ได้คิดว่าเราจะต่อยเขา
อา
ก็ก็ก็ไม่โดนหรอก
เราก็ไม่ได้โดนหรอก
เขาไม่โดนหรอก อา
แต่ถ้าเกิดว่าแบบเราแบบตั้งใจมั่งมั่นว่าแบบ
ใช่
เฮ้ย คุณอย่ามายุ่งกับเรานะ เราสวนกลับนะ
อา
รวมพลังไว้ ที่ ฝ่ามือยูไล
<clears throat>
ก็ปล่อย
อ่าโอเค
อา
อะไรอย่างงั้นไปใครสนใจว่าแบบ
อะไร
เฮ้ย เรื่องต่อยผีสู้ผีเป็นยังไงก็ย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้ว เข้าสู่
อา
อี พี นี้เกี่ยวกับการเข้าป่า
ใช่
เพราะว่าผม อ่ะ เคยทำคอนเทนต์อยู่ที่พูดถึงเรื่องการเข้าป่าฮาราบาลา
อา
อ่า ว่าในป่าฮาราบาลามีอะไร แล้วคนก็สนใจประมาณหนึ่ง
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า เออ โอเค เอามาพูดเรื่องป่าหน่อยว่ามันมีอะไรที่มันมองไม่เห็นเยอะ
อา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องป่ากันนะครับ
อือฮึ
แต่เราจะให้ขอบเขตว่า
เกี่ยวกับทางไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์ และก็ป่าในบริเวณแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียอาคเนย์ของเรานะครับ
อืม
เราจะไม่พูดถึงป่าทางโซนยุโรป
โซนยุโรปเขาจะมีความเชื่ออีกแบบนึง
อา ใช่ครับ
อ่า
แต่ถ้าผลตอบรับดีก็อาจจะลามไปถึงก็ได้
<chuckles> ป่ามันมีความเชื่อว่าแบบมันจะมีภูตผี
อา
มีพราย มีนู่นมีนี่มีนั่น
อา
จากที่จันไผ่อยู่ป่า เคยอยู่ป่ามาเนี่ย
เคยอยู่ป่ามานะครับ
มันมีอะไรนอกเหนือจากที่เราเคยได้ยินไหม
คือบอกว่าผมเคยอยู่ป่า ผมเคยอยู่ป่าแถบไหน ผมเคยอยู่ป่าทางแถบตะวันตกของประเทศไทย ติดกับชายแดน ข้ามไปอีกประมาณ สี่สิบ โลก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราแล้ว ถามว่าป่าเนี่ย คำว่าป่ามันยังมีความอาถรรพ์ มีความลี้ลับ
อืม
มีความที่แบบเราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง จากเรื่องเล่าต่าง ๆ ที่เราเคยได้ยินจาก อ่า รายการเล่าเรื่องอะไรลี้ลับต่าง ๆ เนี่ย
อือฮึ
พอพูดถึงเรื่องป่าเนี่ย ป่ามันเป็นสถานที่ที่เราเกินกว่าจะจินตนาการได้
ครับ
ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปเจออะไร ทั้งสิ่งลี้ลับ
อืม
ทั้งภูตผีปีศาจ ดวงจิตดวงวิญญาณที่เขายังตกค้างอยู่ อะไรแบบเนี้ยครับ
อือฮึ
<clears throat> อา อย่างป่า ป่าก็ต้องมีแยกว่า ป่าที่เรามองเห็นกับป่าลี้ลับ ป่าลึกลับที่เรามองไม่เห็น ก็คือมันเป็นมิติซ้อนอยู่ในมิติป่าอีกทีหนึ่ง
พวก ดินแดนลับแลต่างๆ
อาใช่ครับ
อ่า
ที่เราเคยได้ยินว่าเข้าไปในป่าโซนไหนนะ อ่า
คน
ดงพญา
อ่า
อะไรต่าง ๆ ของประเทศไทยเรา เข้าไปแล้วหาไม่เจอ คนหาไม่เจอ
อืม
ทั้ง ๆ ที่เข้าไปเดินแค่ไม่กี่กิโล ไม่กี่ร้อยเมตรไม่เห็นกัน
เหมือนผ่าเข้าไปในมิตินั้นเฉยเลยอ่าภูตผีวิญญาณ
หากัน ใช่ครับ อา มีอยู่แล้ว
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยเป็นเสมือนว่าเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่มีอิทธิฤทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเอง
อืม
อาจจะเป็นพวกเทวดา รุกขเทวดาที่เขาทำบุญทำกุศลแล้วไปจุติอยู่ในป่า ไปเกิดอยู่ในป่าอยู่ในตามต้นไม้พฤกษาสาร
อือฮึ
ต้นไม้ใหญ่อะไรที่เขาไปเข้าไปสิงสถิตแล้วมีหน้าที่ดูแลบริเวณป่า
อืม
บริเวณ อ่า พื้นที่ที่เขาดูแลอยู่ ไม่ว่าจะเขาจะดูแลต้นไม้ สัตว์ป่า หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อือฮึ
นะครับ เขาจะทำให้เกิดอาถรรพ์บางอย่าง
อือฮึ
เพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองดูแลสถานที่ที่เขาดูแลอยู่
ทีนี้มันก็จะมีจัดทริป
อาจัดทริป
จัดทริปเดินป่าขึ้นเขากัน เราเนี่ยคนธรรมดาคนเมืองอยากไปสัมผัสธรรมชาติเนี่ย
อา
มันควรต้องทำอะไรก่อนที่จะขึ้นไปอ่า
อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปป่าทางโซนไหน พอเรารู้ว่าเราจะไปป่าทางโซนไหนของโลก ของประเทศไทย หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
เพราะว่าป่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีลักษณะภูมิศาสตร์เนี่ยต่างกัน สิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องมีคนที่รู้ทาง ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาเคยไปเดินสำรวจป่า เจ้าหน้าที่ หรือชาวบ้านบริเวณแถวนั้นที่เขาเคยคลุกคลีอยู่กับป่านะครับครับ
ทีเนี้ย ทางด้านของการเตรียมตัวธรรมดา
อา
เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์
อา
อะไรต่างๆนานาอยู่แล้ว เพราะงั้นอย่างหนึ่งก่อนเข้าป่านะฮะเตรียมเลยครับ
ครับ อา
แสงสว่าง
นี่แสงสว่างเลย
นะครับผม ที่อยู่กับเรานี่คือไฟ Altair นะครับ
All Star
ไฟ Altair ของ
ครับจาก
Big Nose Shop
Big Nose Shop ใช่ครับ
ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูได้
นะครับ
ครับ เป็นไฟที่ให้ความสว่างยาวนานถึง หกสิบห้า ชั่วโมง แบตอึด
อา
กันน้ำกันฝน และที่สำคัญเคยบอกไปแล้วว่ากันผี เอาว่าสว่าง สว่างพอให้คุณอุ่นใจเวลาอยู่ในป่าได้
ใช่ นะครับ และที่สำคัญอย่างหนึ่งคือมันยืดได้
นะฮะ อันนี้นะอันนี้
อันนี้เลยครับ
นี่นะ
<coughs>
นี่คือนี้เลย ไฟเข้ามา
อา
เดี๋ยวตกใจนะ ยืดได้ ยืดได้ อย่างนี้ ปื๊ด
ปึ๊บ อา
โอ้โห
โอ๊ย แสบตา
ขืนส่องนานๆตาจะบอด
ครับปรับลง
นึกว่าหืม เอาหลอก หลอกลงแบบนี้ฮะ ใครสนใจเข้าไปซื้อได้นะครับมา
จาก Big Nose Shop
การเตรียมพร้อมทางด้านกายภาพ
ครับ กายภาพ
ทีนี้ทางด้านจิตใจ จิตวิญญาณ
อืม
ทางด้านความเชื่อเนี่ย
อา
อ่ะ มันควรเตรียมอะไรก่อนที่จะเข้าป่า
อันนี้เข้าป่านี่เราจะไม่พูดถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นป่าสั้น ป่ายาว
อ่ะ
อา ความหมายคือเข้าป่าลึกหรือไม่ลึกเนี่ย
อือฮึ
ที่สำ สิ่งที่สำคัญเลยคือเครื่องรางของขลัง
อือฮึ
อา เล็กน้อยๆก็อุ่นใจตามแต่ความเชื่อของแต่ละคน
อืม อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าอย่างผมนี่เลยต้องพวงนี้
อื้อฮือ
นี่เลย
ห้อยมา
ห้อยมาเต็มที่ก็เป็นพระเครื่อง อะ ที่เราศรัทธา อันนี้หลวงพ่อพระไสย
อือฮึ
นี่ก็ตะกรุด แล้วก็นี่สิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีโอกาสได้สิ่งนี้มาเหล็กไหล สิ่งสำคัญเวลาเดินป่าเนี่ย เราควรจะมีเครื่องรางอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
เพราะบางครั้งเราอาจจะเจออาถรรพ์ของป่า
อืม
ได้โดยที่เราไม่รู้ตัว
อย่างเหล็กไหลที่เขาเอาไว้ใช้กันอะไร
เหล็กไหลนี่ก็พุทธคุณนี่ก็หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็น อ่า เชื่อว่าอยู่ยงคงกระพัน อ่า หรือไม่ก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิงสาราสัตว์
อืม
คมเขี้ยวงา แมลงสัตว์กัดต่อย ก็สามารถเอาเหล็กไหลเนี่ยมาจี้อ่า
อืม
มาจี้เพื่อดูดพิษได้ เหล็กไหลก็มีหลายประเภท
อ๋อ
ใช่
ทีนี้เนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ย อยากจะเข้าไปแบบเราไม่ได้พกอะไรพวกนี้เลย
อา
เราไม่มีอะไรเลย เรา เราเราเด็กเมืองเนี่ย
อา
เราเด็กเมืองอะอยากจะไปเดินเล่นในป่าเฉย
อืม
ๆเรา
อา
เรา เราควรทำอะไรที่แบบเกี่ยวเรื่องความเชื่อเนี่ย ถ้าไม่มีพวกนั้นเราควรทำอะไร?
อาสิ่งที่สำคัญเลยนะครับไม่ว่าเราจะไปสถานที่ไหน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในป่า ในเมือง หรือสถานที่เที่ยวโบราณ หรือไม่โบราณอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญเลยที่สุดคือความนอบน้อมถ่อมตน
อือฮึ อือฮึ
อา นะครับ ยิ่งว่าเข้าไปในป่าเนี่ยเป็นสถานที่ลี้ลับอันเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้
อืม
สิ่งที่สำคัญเลยคือความนอบน้อมถ่อมตน เมื่อเรามีความนอบน้อมถ่อมตนเนี่ย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยจากเจ้าป่าเจ้าเขาให้ท่านดูแล
อืม
ท่านก็จะช่วยเรา เพราะว่าเรามีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับ
สงบจิตสงบใจ
อา สงบจิตสงบใจ สงบปากสงบคำอา
อา
ไม่พูดโผงผาง ไม่พูดลามปาม ครับ
เคยฟังบางเรื่องนะแค่เด็ดต้นไม้ใบเดียวกลับบ้าน
อา อา
เป็นเรื่องก็มีนะ
ได้ครับ
อะไรงี้ก็มี
เพราะถือว่าเราลบหลู่ป่า
คือง่ายๆเลยหลักๆง่ายๆเลยถ้าไม่มีอะไรเลย
อา
อืม
สองมือพนม
สองมือพนมก้มลงกราบเลย
สองมือพนม
ใช่ครับ
ทีนี้บางคนก็แค่แบบ เขาก็เข้าไปแค่แบบเช้าเย็นกลับ
อา
แต่ถ้าเราจะนอนค้างในป่า มีทริกหรือมีข้อสังเกตยังไงว่า ตรงนี้นอนได้
ได้
ตรงนี้นอนไม่ได้ เอาที่แบบป้องกันตัวเองได้ทั้งจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น
จะไล่เป็น step step เลย step แรกเลย ถ้าเราได้มีโอกาสได้เข้าไปเที่ยว
อืม
ต้องไปตั้งแคมป์ ตั้งเต็นท์อะไรเนี่ย อยู่ในป่าในเขา
อือฮึ อืม
ไม่ว่าจะเป็นป่าลึกหรือเขตอุทยานอะไรก็แล้วแต่เลย อย่างแรกที่สุดเป็นที่ดีเลย เราต้องมีผู้นำทาง
อา
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่เขาเคยไปก่อนมีประสบการณ์
อือฮึ
มีเจ้าหน้าที่
อืม
อ่า หรือมีคนดูแลเป็นชาวบ้านนายพรานอะไรนี่ก็แล้วแต่ จะเป็นดีที่สุด แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปกันเองกับเพื่อน สิ่งที่ควรดูที่สุดเลยคือ หนึ่ง ไม่ควรไปตั้งแคมป์บริเวณทางสัตว์เดิน อ้าว เราจะรู้ได้ยังไง ดูได้ไม่ยาก บริเวณนั้นพื้นหญ้าหรือพื้นดินเนี่ย มันจะโล่งเตียนผิดปกติ มันจะเป็นแนวทาง
อือฮึ
มันจะเป็นแนวสัตว์เดิน
อืม
อย่าไปตั้งแคมป์กางเต็นท์ขวางทางเดินสัตว์
อือฮึ
สอง ไม่ควรไปตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์เนี่ยบริเวณติดกับริมน้ำมากเกินไป
อือฮึ
มันจะเป็นแม่น้ำริมน้ำริมธารเนี่ย เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราไปกางเต็นท์เนี่ยจับพลัดจับผลูไปกางเต็นท์ช่วงฤดูฝน ฝนตกตรงที่เราอยู่อาจไม่ตกแต่ไปตกอยู่บนภูเขา
น้ำหลาก
น้ำป่าไหลหลากมา รู้ตัวอีกทีไปอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ใครจะไปรู้
<chuckles>
<laughs> อ่า
อา
อันนี้สำคัญให้ขึ้นมาอยู่บนตลิ่ง อย่างที่สาม ไม่ควรไปตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์ใกล้กับบริเวณโป่งที่สัตว์มาหากิน
เออ ไอ้ ไอ้คำเนี้ยได้ยินมานานแล้ว
อ่า
หน้าตามันเป็นยังไง?
อาจจะเป็นบริเวณดินที่มีแร่ธาตุบางอย่างที่สัตว์เขาจะมาเลียกิน
อืม
อ่า ไม่จะเป็นช้างเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะมากินดินโป่ง
อืม
เพื่อเสริมสร้างแร่ธาตุบางอย่างในตัวเขา
อะฮะ
ไม่ควรไปตั้งใกล้ พูดถึงว่าบริเวณในเขตอุทยานอยู่ใกล้ๆ ยังไม่ลึกมาก
อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าลึกมากก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งที่ต้องขึ้นหงขึ้นห้าง
อา
อย่างนั้นก็ต้องมีนายพรานหรือมีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญนะครับ
ใช่ สภาพแวดล้อมโอเคแล้ว
อ่า
นอนยังไงไม่ให้โดนผีหลอก
อา เรื่องนี้นี่สำคัญประสบการณ์จากตัวเองเลย
อา อือฮึ
มีอยู่รอบหนึ่งไปกางเต็นท์ลูกเสือนี่แหละ ไปแข่งค่ายเนี่ยขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนอันดับต้นๆของค่ายลูกเสือเลย
อืม
ถ้าชาวลูกเสือเนี่ยจะรู้กันดี เวลาไปแข่งระดับชาติ ระดับภาคก็ต้องไปที่นี่ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลตัวใหญ่ๆเลยเหมือนเดิม
อืม
ไม่ควรไปตั้งเต็นท์ให้ตรงกับต้นไม้คู่ ต้นไม้คู่ยังไง สมมติว่านี่เป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง
อาต้นนี้อันนี้ ตรงนี้ต้นหนึ่ง อา
อ่า ขออีกสักต้นเลย
ต้นใหญ่เลย
ไอ้ต้นข้างล่าง
อันนี้ต้นใหญ่เลย อีกต้นหนึ่งอา
อ่าอีกต้นหนึ่งอ่านี่เป็นต้นหนึ่ง
อันนี้อีกต้นหนึ่งอา อา อันนี้
สมมตินี่เป็นต้นไม้อย่างงี้
อา
อ่า สองต้นคู่กันอย่างงี้
อา
ไม่ควรไปตั้งเต็นท์อยู่ตรงกลางแบบนี้
อ๋อ เพราะอะไร?
อ่า อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับ เขาจะเชื่อว่าสองตรงเนี้ย
อืม
แล้วเราไปอยู่ตรงกลางอ่ะ มันเป็นประตูมิติผีผ่าน
อืม อ๋อ เหมือน เหมือนเป็นซุ้ม
เป็นซุ้ม
อืมซุ้มประตูอย่างงี้
ใช่
อ๋อ
แล้วถ้ายิ่งว่าตรงกันสองต้นนี้แล้วก็มีข้างหน้าอีก
อืม
ข้างหน้าอีกสองต้น
อ๋อ เป็นเสาอย่างงี้เลย
เป็นเสาอย่างนี้เลย แล้วไปอยู่ตรงกลาง
สี่เสา
ขอแสดงความดีใจด้วย คุณอยู่ในท่ามกลางวงล้อมผี
<chuckles> <chuckles> เป็นเสาเงี้ยไม่ได้ ถ้ามองกันก็คือเหมือนเราอยู่ตรงกลาง
ใช่
แล้วไอ้บนต้นไม้อาจจะมีอะไรไม่รู้
ร่วงลงมาก็ได้
ลล้อมรอบเราอยู่
ใช่
มองเราอยู่ จ้องเราอยู่
ใช่ แล้วอย่างหนึ่ง อย่าไปกางเต็นท์ใกล้ต้นมะพร้าว
มะพร้าว
ต้นตาลอะไรสูงๆอย่างเงี้ย เพราะเชื่อกันว่า
อา ว่า
มันคือขาของผีเปรต
อ๋อ <chuckles> เพราะว่ามัน มันมีเรื่องเล่าเยอะที่แบบว่าเฮ้ย
อา ใช
เนี่ยเห็นเป็นต้นมะพร้าวนะแต่ทำไมมัน
่ ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวมันเดินได้วะ อะไรเงี้ยอาจำได้อยู่อืม
อา ต้นมะพร้าวต้นตาล มันเหมือนกับว่ามันเป็นประตูมิติ เวลาเขาเดินผ่านออกมาอย่างเงี้ย อันนี้คือหลักๆเลย
ยิ่งไปผูกเปลนี่ไม่ได้เลย
โอ้โฮ ผูกเปลนี่ไม่ได้เลย อาจจะไม่ได้นอนก็ได้
ถ้าลูกมะพร้าวร่วงลงมาแล้วก็
ใช่
<chuckles>
นะ อันนี้ทั้งความเชื่อทั้งกายภาพ และทางเชื่อทางจิตวิญญาณนะครับ
อา
อันนี้ความเชื่อที่ผมได้รับฟังมานะครับ
อือฮึ ทีเนี้ย
อาครับ
ถ้าเราได้ที่นอนแล้ว
อา
ก็คือได้ตามพื้นที่ที่เหมาะที่ควร
ที่ปลอดภัยจากสิงสาราสัตว์แล้ว
ที่ปลอดภัย เข้านอนเต็นท์แล้ว
ครับ
อยู่ในเต็นท์
อา
ทำยังไงให้มันนอนหลับอะ มันไม่มีอะไรมาก่อกวนอะ
อา โอเคกางอาณาเขต
อา <chuckles>
<laughs> จริง ๆ
อา ยังไง?
ก็คือว่าถ้าเป็นตามหลักนายพรานโบราณ หรือพระธุดงค์เนี่ย
อืม
ท่านจะมีวิธีขอที่
อือฮึ
กับพระแม่ธรณี
อา
อา แล้วทำไมไม่ขอกับเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางอะ
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาเป็นสัมมาทิฏฐิ
อือฮึ
ไม่หมั่นไส้เรา อะไรใหญ่กว่านั้นก็คือพระแม่ธรณี
อืม ยศที่ใหญ่กว่า
ใช่ ขอบารมีท่านว่าเราจะขอพัก มันจะมีหลายวิธีอะ
อือฮึ
วิธีแรก วิธีที่เรามีมีดหมอ อาเคยได้ยินใช่ไหม
อืม อือฮึ
ใช้มีดหมอขีดขั้นกลางอาณาเขต
อืม
อันนี้พูดถึงว่าเราเข้าไปในป่าที่มันแบบลึกๆหน่อยนะครับก็เอามีดหมอเนี่ยอธิษฐานตามหลักวิชาของแต่ละสายแต่ละศาสตร์ก็ไม่เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ขีดอาณาเขตว่าเราจะขอบริเวณเนี่ยพักอาศัยค้างแรมในคืนนี้ เราก็จะมีความเหมือนเราสร้างบาเรียไว้ละ กางอาณาเขตไว้ละ
อืม
ก็จะสามารถนอนหลับพักผ่อนหย่อนใจได้ในระดับหนึ่ง
อืม
กับอีกรูปแบบหนึ่ง สมมุติว่าเราไม่มีมีดหมอ
อืม
เราใช้ไม้ก็ได้
อะฮะ
ใช้กิ่งไม้ขีดลากพื้นเหมือนกันแต่ตอนเราขีดเราก็อธิษฐานว่าขอเขต
อืม
บริเวณมณฑลเนี่ยบริเวณเนี่ย
อืม
ให้เราพักอาศัยในค่ำคืนนี้
อืม
ขอให้อย่ามีสิ่งอะไรไม่ดีมารบกวนอะไรก็แล้วแต่ใดๆ
อือฮึ
ก็อธิษฐานไปกับอีกแบบนึง
อืม
ก็คือเราสวดมนต์บทสวดมนต์อะไรบารมีสามสิบทัศก็ได้คาถาป้องกันภัยสิบทิศคาถาพระโพธิบาทอันนี้เดียวกันก่อแก้วเจ็ดชั้น
อือฮึ อืม
ก็สวดได้นะครับแล้วเราก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาคุ้มครองเราบริเวณรอบขอบชิดที่เราจะพักผ่อนโดยประมาณนี้
อืม ก็คือ
คร่าวๆ
นะครับ นอนปุ๊บ ก่อนนอนก็คือกางอาณาเขต
กลางอาณาเขต <laughs> อาจารย์ไผ่ครับผมไม่มีคาถาอาคมผมไม่สามารถที่จะทำแบบที่อาจารย์ไผ่พูดได้มีอะไรที่แบบกลางอาณาเขตได้ไหมเฉลียว
เฉลว อา เฉลว
ตะเหลวตะเหลวเป็นคำท้องถิ่นของภาคเหนือ
อืม
แต่ถ้าที่ผมใช้คือเฉลียวแต่ผมถ้าผมบอกเฉลียวอ่ะไม่ไม่มีใครรู้จักเฉลียวเลยใช้ไม้ไผ่ใช้ตอกอ่ามาสานกันเป็นรูปเป็นตราตะเหลวเฉลียวก็ได้แล้วแต่จะเรียก
เฉลว ไม้ไผ่ อา เป็นทรงสามเหลี่ยมเปล่า?
สามเหลี่ยมก็ได้รูปดาวก็ได้
มีหลายทรงมาก
อา
มีหลายทรงมาก
อา
แต่ถ้าให้ดีก็ทำไว้สักสี่อันเหน็บไว้แต่ละทิศที่จะพักก็สามารถกางอาณาเขตได้ใช่
อืม ทำสัญลักษณ์ไว้ นี่คือเขตเรา
อ่าใช่สมมุติว่าเราพักผ่อนหย่อนใจเสร็จแล้ว
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมา
อืม
เราก็อย่าลืมเก็บอาณาเขตเราด้วยเขาจะเชื่อว่าสิงสาราสัตว์อะไรที่เป็นจิตวิญญาณเนี่ยเขาจะไม่สามารถผ่านได้เขาอาจจะแบบ
อืม อืมอ๋อเหมือน เหมือนเราตั้งกั้นไว้
อ่าใช่
ตั้งทับที่เขาไว้
อ่า
ต เพราะงั้นเราต้องเก็บออกด้วย
เก็บออกด้วยไม่งั้นเขาจะโกรธเราเขาจะแช่งเราก็ได้ใครจะไป
อา อาอย่าลืมเก็บอาณาเขต <chuckles> กางแล้วกางแล้วอย่าลืมเก็บด้วย
ใช่กางเสร็จ กางก็อย่าลืมเก็บ
ในกรณีที่เราโดน attack เราโดนทำร้าย
อ่า
เราโดนบุกอาณาเขตเราเนี่ย
อ่า
เราทำไงกับมันได้บ้าง เป็นกลิ่นหอม ๆ กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นดอกไม้ที่หอมมาก
อืม อ่า
ๆ เลย แล้วก็เดินตามกลิ่นไป สักพักก็หลงแล้วหายไปเลย
มันเหมือนกับว่ามันผิดกลิ่น
มันไม่ใช่กลิ่นของป่า
ใช่มันไม่ใช่กลิ่นของป่ามันเป็นกลิ่นแบบผิดปกติ
อืม
ไอ้เนี่ยแล้วผีกองกอยมันจะมาบางคนบอกว่าอ่าใช่หมัดธนูไหมครับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม หมัดธนู หมัดธนู
จะเป็น
หน้าตายังไงหมัดธ
เป็นวิชาเขา
อืม
เหมือนหมัดเหมือนหมัดเขวี้ยงควายนะ
ยังไงอะ
เฮียมึงไม่เคยดูตายหาแล้ว
ไม่เคยดู
คัดคัด
เออคัดคัดไม่เอาไม่เอา
ยกยกเลิกแค่
ยกเลิกยกเลิกนึกว่าเคยดู
หมัดเขวี้ยงควายคืออะไรวะ เรื่องอะไรอะ
ช่องเจ็ดอ่ะ
เจ็ดเนี่ยนักสู้พันข้าวเหนียว
อ๋อ เหรอ อ๋อ เหรอ
โอ้ย
อ๋อเหรอ
ตอนเด็กไม่เคยดูไอ้สัส
เนี่ยถ้ามึง
มาเคลี้ยง
อุตส่าห์แบบสะกิดถ้าไม่ต่อได้นี่ฮาเลยเมื่อกี้เนี่ยได้อีกได้แบบอีกช็อตนึงเลยอะ
โอ้ ไอ้เหี้ย กูดูแต่คมแฝก ไอ้สัส
โอ้
เลิกเลิกตัดตัดตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง
<chuckles>